สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปูพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่เมืองไอดาโฮนะคะ เดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ป้ายไอดาโฮ Welcome to Idaho นะคะนี่ค่ะ เข้าเขตแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไอดาโฮกันแล้วค่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ว่าวันนี้ปูจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แถวไหนด้วยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างนอก อากาศดีมากค่ะวันนี้ นี่นะคะเพื่อนๆปูนะคะกำลังจะพาเพื่อนๆเดินไปดู อ่า พี่ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร
Lake
เลคนะคะ
โคโดแลนโคโดแลน
ปูก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ
รีสอร์ท
เพื่อนๆวันนี้นะคะ
โคโดแลนรีสอร์ท
แล้วก็ข้างหลังปูก็จะเป็น park นะคะ ให้ให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีคอนเสิร์ตมีอะไรต่ออะไรนะคะ แล้วก็เขาก็พาครอบครัวมาเที่ยวมาเดิน park กันนะคะ ในวันหยุด เดี๋ยวปูจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูอีกทางหนึ่งนะคะ ปูถ่ายไม่ทันตะกี้นี้พี่พาลุงเต้น เสียดายจัง
ไม่เป็นไรดูนี่ก่อน
ว้าว
อืม today มันมันเออมันไอ้นี่ไง มันอากาศดีไงเธอ
ว้าวโอ้ ว้าว นี่นะคะเพื่อนๆ คนเขามาเล่น ที่เลคกันนะคะ วันนี้ที่นี่อากาศร้อนนะคะ ก็เลยมีคนออกมา เล่นน้ำกันเยอะเลยค่ะ บางครอบครัวเขาจะมาเป็นครอบครัวเลยนะคะ เขาก็จะกางเต็นท์นะคะ
เที่ยวชายทะเลนั่นล่ะ
อืม
ไปทะเลทั้งคืน
They they call that paragliding, parachute, and, and that boat pulling them.
Parachute
See.
โอ้ yeah
เห็นไหมพัทยา
เออ ถ้าเปรียบเทียบก็ตรงนี้ก็เหมือนพัทยาเลยนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมาก
ไปแดนนี่ไหม
ไฟไฟมันก็ไม่สวยหรอกพี่ เพราะว่ามันกลางวัน
หลัง
Hmm. That's cool here in shade.
บ้านติด lake You want to go?
These are rich, rich houses right here.
Yes, I want to to show. อันนี้ก็คือจะเป็นบ้านติดทะเลนะคะเพื่อนๆ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะว่ามองไปก็จะเห็นบ้าน แล้วข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ วิว บ้านติดทะเลถึงจะแพงนะ แล้วมีทราย พี่ขายบ้าน
อือฮึ
for sale
มันไม่ใช่ทะเลมันเป็น lake lake คือน้ำจืด
มันเป็น อ๋อ พี่แล้วลูกอะไรวะนะ
อ่า
เชอรี่เปล่าวะ
ไม่เออเชอน่าจะน่าจะเชอร์รี่
Oh my god. ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราพี่เรายังเหลือเวลาทั้งครึ่งชั่วโมง
ก็เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น เธอก็จะได้รูปได้อะไร
เออ
แล้วเราก็ขับรถไปซันพอยต์
อ๋อ โอเค ว้าว ตรงนี้น่ะ สวย เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
เรียก Coeur d'Alene Coeur d'Alene
โคเดแรน
Coeur d'Alene Coeur d'Alene
โคเดแรน
Coeur d'Alene
โคเดแรน
โค C O E U R
โค โคเดแรน โค
Lane
เดเรน
L
A
เอ่อ L E N E Coeur d'Alene
L E โคเดเรน โคเดเรนฮะ
Walked around, it's like, where's Huck? Where is he?
โคเดเรน Military Road, a direct military direct.
เป็น
Yes,
Coeur d'Alene
you are
Coeur d'Alene
you กิน hamburger today. You exercise now.
Yeah, good.
You good.
Yeah,
Okay. When you hurt or you try it, you tell us.
yeah. No, well, my my feet get tired all.
Okay.
I can't I can't walk very far,
Okay. We we back.
but my feet get tired.
ถ้ามันมีแค่นี้เราก็กลับกันก็ได้
เนี่ยมีมันมียาวไปนู้นเลยแต่ว่าเราไม่ไปหรอก
เราไม่ไปหรอก โอเค
เออ เราคนเราคนเออ
บอกลุงสิ บอกลุงสิ
อันนี้
We can back.
อันนี้
We can go back.
อันนี้
Turn around.
เฮ้
Okay.
Turn around โอเค
Back.
Turn around
Say Coeur d'Alene.
Coeur d'Alene.
Perfect. Coeur d'Alene. Say fast. Coeur d'Alene.
Coeur d'Alene.
Coeur d'Alene.
โอเค
Perfect.
Thank you
You
พี่
you don't you don't
อาจารย์อดัมอดัม
ให้เขาให้เขาพ่นนา
don't go
เออ
เธอเธอพ่นนาพ่นนาพ่นนาเดี๋ยวมันจะ
เออ
don't go
Coeur d'Alene.
don't go slow. Coeur d'Alene. Go Coeur d'Alene.
Coeur d'Alene
Perfect.
โอเค good
ตัวเลนอ่ะมันมันเป็น
เออ Coeur d'Alene
มันเป็นมันเป็นตัว L มันไม่ใช่ตัว R ลิ้น
บางคำบางคำภาษาอังกฤษเราต้องพูดเร็วด้วยเนาะ
ถ้าตัวตัว R ลิ้นเราจะอยู่ตรงกลาง
เออใช้ Coeur d'Alene
แต่ว่าเลน
yeah
L เลนเลน
lane lane แปลว่าแกเดินไปนี่แกก็ฟังพวกเราคุยกัน <laughs> Coeur d'Alene Coeur d'Alene
ไม่ต้องไม่ต้องเรนเลนเลนเลน L
Lane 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 Coeur d'Alene
A A A ลอ N เลนโคโดเลน
Coeur d'Alene
อืม <laughs> จริงใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าอ๋อ ตรงนั้นเหรอ มันต้องอืมฮะ
Yeah. Oh, I got to get out of the sun.
อื มเดี๋ยวเรา
The shower, you can pull the pan off and run down in water.
yeah.
<laughs> Sun dry and then pull the pan back.
So it's kind of summer day, kind of early kind of thing. No one's dancing yet. That's okay.
มันเหมือน Can you tell this what name this
Maybe it's two miles. I don't remember.
What name this place?
Long Long Beach Long what what the name honey? เนี่ยไง
I don't I, I don't know if it's called Long Bridge or what, but this is Lake Pend Oreille.
This is อ่านี่นี่
That's the railroad over there.
อันนั้นไม่ได้สะพานเป็นเป็น
วันนี้คนออกมาเล่น
รางรถไฟอันน้ำที่นี่มันจะสะอาดไงน้ำจืด
See, that's a walking path over there on the right.
เออ เขาเขาเขาแขวนลูกโป่ง Over there.
ตอนนี้เรามาถึง City Beach แล้วนะคะเพื่อนๆ อยู่ในเมืองไอดาโฮนะคะ
Sandpoint, Idaho.
Sandpoint, Idaho. Wow, very beautiful this. ดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้าเป็นสีน้ำสีฟ้าตัดกับสีขาว แล้วก็สีเขียว
You turn right here, honey.
ต้นไม้
Oh, sorry, keep talking.
It's okay. People can talk. โอ้แคมปิ้งเขามาแคมปิ้ง
อืม
อืม ไปไหนก็เต็มทุกที่วันนี้
อืมเป็น
วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ รถก็เลยเยอะ แล้วอากาศมันร้อนนะคะ บางบางคนเขาก็มากับครอบครัว บางพี่เขาว่า
จับมือด้วยนะ Can we can we park here, honey?
อื ม
Just go straight. Just go straight.
เพราะว่ารถเทรลเลอร์มันจอดไง
No, that's all trailer park and stuff, honey, for,
Yeah
อ๋อเรียกธุรภา
for boats.
trailer yeah
ไม่น่าจะมีที่จอด นะมาดูแล้วแหละ
อืมขับมาดูเรื่อยๆกัน
ที่อย่างนี้มันหาที่จอดยาก
อืม ไม่ใช่แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ไง
ทุกคนก็อยู่กัน
Yeah, you gotta turn left here 'cause you ain't gonna find nothing down there. Everybody's coming back this way.
Yeah, this guy, this guy tried to uh,
Yeah, he's stopping, holding everybody up, see?
wait on the time. Yeah, he he like to stop in the parking.
You just turn left and go on out.
I have to wait it รถเขา
อืม
I feel it. ไม่น่าจะไอ้นี่ก็รอไอ้นี่ก็รอจอดไง ขนมมันรอจอดอยู่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
อืม
อากาศดีมาก วนไปเรื่อยๆ คนมันมาแล้วมันก็ไม่อยากกลับสิ
มานี่ต้องอืมมานี่ก็มาเช้า
มันก็ไม่อยากกลับอืม
ใช่เขาอยู่นานเขาไม่อยากกลับหรอก
อืมนี่เธอ no trailer จอดพี่ เขาอืม
Well, you can't park here anywhere.
เพราะว่ามันเป็นเฉพาะที่จอดของ
อ๋อ
You can't park here anywhere.
trailer
This is for boats.
yeah
อื
boat trailer
ม ก็คงไม่ได้จอด
ไม่คงไม่ได้จอด เพราะว่าไม่มีที่จอดนะคะ ถ้าวน about two time maybe first in first serve เขามาแล้วเขาก็ไม่อยากออกกันแล้วพี่
อืมไม่อยู่กันนาน
มันก็อยู่กันนานจนถึง
เพราะมันเป็นอันนี้ไง sand
ใช่ใช่
มันเป็น beach อะ
เออเพราะพระอาทิตย์ตกดินนะเขาก็รอพระอาทิตย์ตกดิน
นี่ไง ได้หนึ่งคันโอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่
มอไซค์จอด ค่ะ มอไซค์คันเดียว
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่นี่เขาก็สอน ว่ามันคือหนึ่ง vehicle ใช่
อืม หนึ่งคันรถอืม
เวลาเราจะจอดหรือเราขับ เราก็ต้องเว้นว่างให้เขา
ได้แค่นี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถ
อืม ไปทางนี้นะ
นะตรงนี้เหรอ
ได้ไหม อืม ไปวนอีกสักรอบดิ
อาผ่านได้
วนอีกสักรอบจะไปไหนไป อืม
ได้อยู่ได้อยู่
ว้าว โอ้เขาเล่นน้ำกันเต็มเลย
ก็มันเป็น beach อ่ะ
อืม ว้าว ว้าวว้าวว้าว
Yeah, get down there, turn around, and come out. We'll leave and go back out, I guess.
ว้าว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 
Yeah,
อ๋ออีกคันนี้ก็จะจอด
ว้าว
yeah, there's people gonna make a mess now.
อืมอ๋อ no just อันนั้น
มันจอดไม่ได้เออ
เอ่อคนพิการ
มันจอดไม่ได้มันเป็นคนพิการมีป้ายอัน่นี้เขามีป้าย
ใช
ไอ้นี่จะจอด <laughs> มันเพี้ยนแล้วถ้ามันจอด
อืม มันไม่ มันไม่ มันเห็นแล้วมันก็เลยไม่
เออ
ไม่จอดมันบอกกูไปดีกว่า เดี๋ยว ticket มาหา
ไม่มีป้าย อันนี้อ่ะ
มันบอกว่า ไปดีกว่า เดี๋ยว ticket มาหา
อันนี้นะ อันนี้น่าจะออกไหม ก็ไม่ได้อีก
ไม่น่าหรอก
ช้า
อืม แต่ละคน
คันนี้ออกไหม
ไม่น่าจะ
ไม่เห็นขนของขึ้นรถแล้วไง
There ain't no place to park down here, honey.
ได้ไหม
ฮะ
You just have to keep going. You're gonna have people behind you.
ไหนอะไม่มี ไม่รู้ว่าเขาจะได้กลับมาอู้นาน ว่ะ
What are you doing?
เนาะ ไปกลับรถมาอีก
อืม
โอ้นานกว่าจะได้ออกคนอื่นแล้วไปกลับรถดีกว่า
เธอนะเรา
มันมันน่ามันน่าไอ้นี่มันน่า
โอ้มันสวยใช่
คนอยู่ทางนี้
ว้าว
Yeah, I thought this made a circle around, but it don't, does it?
Yeah, uh, wait on shit คงไม่ได้แล้วแหละไอ้แห่ไอ้นี่จะออกมาแล้วตาคนนี้
ว้าว มันมันใช่ที่จอดเหรอ
ดูเหมือนเขาจะออกมานะ
อืม no เขาบอกว่า
อ๋อเคลียร์ของ
กูจะเขี่ยรองเท้าอ่ะ
กูจะเคลียร์โต๊ะมันนะ
กูเขี่ย แต่คนนี้ก็บอกว่ากูก็เพิ่งได้ที่จอด
ไอ้ตาไอ้ไอ้คันหน้านี่นะมันจะจอดนะ มันก็บอกให้คนอื่นไปแต่ก็คนอื่นเขาก็ไม่ไปไง
อืม
ฉันก็จะจอดตูดมัน
อืม เหมือนคันนั้นถอยละ
อืม
When you want to parking, you can call somebody and have อ่ออะไรนะ burn area burn area.
You ain't gonna find no place to park here.
อ่ะ ไอ้
Yeah, and boo
ไอ้คนนั้นมันจะจอดมันเลยแบบว่าบล็อกไม่ให้เรา
อ๋อผู้หญิงคนนั้นออกละ
เออ ให้คนนั้นออกมันก็จะจอด แล้วมันก็โบกให้คนอื่นไปก่อน
อืม อืม เอเชียแน่เลย
อืม ไอ้นี่มันกะว่ากูจะ กูจะแทรกจอด ได้ต่อยกันบ้างอะมึง <laughs> ไม่แย่งกันขนาดนั้น
พอดีตั้งตั้งวิดีโอไว้เลย
อ๋อเหรอ
แต่เนี่ยตึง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 มวยมวยสากล
อืม เราไม่ได้ ไปที่อื่น
แทรกเลย เนวาดา
ฉัน
ออริกอน
เธอมา
วันนี้เป็นวันหยุดเนี่ย
อืม มันอยู่มันก็เต็มหมดแหละที่
บอกให้ลุงไปทำไอ้นั้นสิบัตรไอ้นั้นน่ะ
แบบขาเดินว่าโอ้โหเดินอย่างเดียเขาไม่ให้หรอก แต่ก่อนนี้เขาก็จะให้หรอกตอนผ่าเข่าใหม่ๆแต่ลุงบอกไม่เอา
เหรอ โอ้ my god
เขาก็ไม่อยากเอาเปรียบคนอื่น
ลุงนี่เป็นคนนิสัยดีนะ
เออ ดีเกิน
โอ้ดีก็
ซื่อจนเซ่อเขาเรียก เพราะหลานเขาอะก็เป็นอย่างนี้เขาก็ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการเขาก็เอาเก็บ แต่ถ้าเขาอยากจะจอดเขาก็เอาไปไอ้แน่
นี่ไงพี่ ticket โดน ticket
อืม
เอาละ
ก็
Somebody a ticket.
Yeah, my
Yeah,
มาจอด
God,
see, you're not supposed to be parking there.
มาจอดหน้า นี่ไงไม่ได้
my God.
ไม่เอาละพอแล้วเราก็
ไปพอละอืม
ไปที่อื่นต่อ
ไปที่อื่น
ถ้าเราถ้าเรากินข้าวที่นี่แล้วเราก็จอด แล้วเราก็ไปเดินเล่นได้ เคยมากินข้าว
Money, a lot of money. I would buy a place in here and, and move back up here because I used to live not here, but back that way a little bit.
อืม โอ้
นั่งสบายมาก ถ้าข้ามคราวนี้ไปก็จะเป็นเขตเขต
I'll tell you what, I'll take you across the river and we'll go up there someplace, turn around, come back,
โอเค
and then go to the casino, okay?
โอเค
เนมเท่า
นี
บนไฟ่
นี่ Hat handsome.
Yeah. Oh, bald head. Mm.
Missouri County Rising.
School. They're putting a commercial building up here. Look at that. I wonder what that is.
อืม
Tractor dealer place or something? Well, that's a big place.
อืม
See, gas is cheap. And that's the old part of town right there.
อืม